สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับก็ไฟไหม้โบสถ์ Notre-Dame ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็จะขอพาเพื่อนๆไปติดตามข่าวผ่าน Twitter นะครับตอนนี้เป็นวันอังคารที่ 16 เมษายน 2562 ครับ 6:57 น.นะครับ มาดูที่ Twitter @nonsisus เนี่ยนะฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะรายงานละเอียดเลยครับ อาสนวิหาร Notre-Dame ได้รับความเสียหายร้ายแรงมาแล้ว เหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสในปี 1793 และได้รับการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ระหว่างคริสตศตวรรษที่ 19 จนมีสภาพก่อนหน้าถูกทำลายนี่ครับ แล้วเมื่อคืนไฟไหม้นี่นะฮะเพื่อนๆนี่นะฮะ นี่ฮะ AFP ครับ AFP รายงานเลยไฟไหม้ ก็คือเมื่อคืน ก็น่าถ้าเมื่อคืนเที่ยงคืนใช่ไหมฮะ ก็น่าจะไหม้ประมาณ 6 โมงเย็นประมาณนี้นะฮะ ของฝรั่งเศส อาสนวิหาร Notre-Dame ถือเป็นโบสถ์ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในโลกใช้เวลาสร้างเกือบ 200 ปี นั่นเป็นความเสียหายที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ซึ่งอาสนวิหารกำลังอยู่ในการบูรณะ ยังไม่ทราบสาเหตุ ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ CNN รายงานด้วยครับ นี่ฮะ Notre-Dame Cathedral โอ้โหออกเสียงยากนิดหนึ่ง was complete in 13th century. It's one of Paris' most popular attraction, drawing in estimate 13 million visitors a year โอ้โหคนไปดู 13 ล้านคน นี่ฮะก็ด่วนเลยนะครับ นี่ครับด่วนเมื่อคืนเลย เกิดเพลิงไหม้ครั้งร้ายแรงที่อาสนวิหาร Notre-Dame กรุงปารีสครับ วิหารที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกสร้างเสร็จในคริสตศตวรรษที่ 13 กำลังเสียหาย จนไม่สามารถควบคุมได้ครับ โอ้โห ผมว่าเศร้ากันทั้งโลกเลยรวมถึงฝรั่งเศสด้วย ภาพความเสียหายจากยอดแหลมครับอาสนวิหารถล่มลงมา ทั้งโครงสร้างเมื่อคืนจากไฟไหม้ครับ นี่ฮะจากภาพนี้นะครับเห็นโอ้โห นี่ฮะ ไหม้อย่างนี้เลย ภาพวิดีโอที่ยอดแหลมของ Notre-Dame ถล่มลงมาฮะนี่ถล่มนี่ฮะ โอ้โห เสียดายเลยครับนี่ฮะเพื่อนๆดู นี่ก็เหมือนกันครับด่วนไฟไหม้ นี่ก็รอยเตอร์นะครับ อันนี้เป็นภาพที่ ไฟโหมไหม้เลยนี่ภาพจากรอยเตอร์ครับ เกาะกลางแม่น้ำแซนซึ่งเป็นที่ตั้งของอาสนวิหาร Notre-Dame สั่งอพยพคนจากเกาะแล้ว มีเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องท่านที่อยู่บนเกาะนะครับตามตารางแล้วช่วงที่เกิดไฟไหม้เป็นพิธีมิสซาพอดีซึ่งไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ นี่ฮะ รีทวีตครับขอบคุณ Twitter นี้ครับ นี่ครับคนมุงดูเลยฮะ รอยเตอร์ นี่ฮะหักแล้ว อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบโครง ยอดแหลมนะครับของอาสนวิหาร Notre-Dame AFP ครับ ตี 1:56 น.ครับทีมสอบสวนกรุงปารีสเริ่มทำการสอบสวน สาเหตุไฟไหม้อาสนวิหาร มีรายงานว่าประธานาธิบดีอิมมานูเอลมาคองเดินทางถึงจุดเกิดเหตุแล้ว 5 ชั่วโมงที่แล้วครับโฆษกอาสนวิหารให้สัมภาษณ์ BBC ว่าโครงสร้างของอาสนะ อาจเสียหายทั้งหมด และไม่เหลือเค้าโครงเดิม โดยอาจเหลือซากโดยต้องรอ ดูโครงสร้างคุ้มหลังคา เหนืออาสนวิหารได้ร้ายแรงแค่ไหน นี่ตี 2ครับตี 2:03 น.เจ้าหน้าที่ดับเพลิงขึ้นรถเครนพยายามดับไฟที่ลุกลามไปหอระฆังครับ โอ้โห นี่ตี 2ครับ ปารีสที่ไม่มี Notre-Dame คงไม่ใช่ปารีสหนึ่งในผู้ การสัมภาษณ์ของ ผู้ที่ หนึ่งในสัมภาษณ์ของชาวปารีสฮะที่มองอาสนวิหารอายุร่วม800 ปี ถล่มลงมาครับ ตี 2:19 น.ครับไฟไหม้ โครงนั่งร้านสำหรับที่นั่งคือบริเวณส่วนหลังคาที่มียอดแหลม ดูจากภาพจำลองจะเห็นว่าเป็นส่วนกลางของอาสนวิหารซึ่งด้านล่างเป็นโครงหลังคา และมุกโครงสร้างภายในครับ โอ้โห Twitter นี้ละเอียดมากเลยครับเนี่ย คุณนัน เซียส เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปครับ4 ชั่วโมงที่แล้วครับภาพกราฟิกจำลองโครงสร้างอาสนวิหาร Notre-Dame ในกรุงปารีสฝรั่งเศส เห็นได้ชัดเจนว่า เป็นส่วนที่ไฟไหม้ใหญ่คือ ตอนต้นคือส่วนที่เต็มไปด้วยโครงนั่งร้านสำหรับบูรณะ ซึ่งส่วนกลางอาสนวิหารมียอดแหลมตั้งอยู่ครับ ผมนี่อยากไปฝรั่งเศสมาก ก็คงไม่ได้ไปเห็นบอร์ดนะ ยังไงก็ตามขอให้ได้สักครั้งหนึ่งได้ไปเห็นในชีวิตเนี่ยโอ้สูญเสียมาก ตี 2:50 ครับหน่วยดับเพลิงกรุงปารีสให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาไม่แน่ใจว่าสามารถหยุดยั้งอาคาร Notre-Dame อาสนวิหาร Notre-Dame ได้หรือไม่นะครับอยู่ตอนนี้ได้หรือไม่ อันนี้โดนัลด์ทรัมป์นะฮะโดนัลด์ทรัมป์ทวีตเลย So horrible to watch the massive fire at Notre-Dame in Paris. Perhaps flying water tank could be used it put it out. Must act quickly. เขาบอกว่าคนนี้บอกผู้บัญชาการหน่วยดับเพลิงกรุงปารีสระบุว่าการดับไฟ Notre-Dame เข้าสู่จุดที่เป็นที่ตายนับอีกชั่วโมงครึ่ง หากระฆังยักษ์หลุดลงมาเพราะไฟไหม้ หอระฆังก็จะถล่มไปด้วยโอ้โห คนนี้แกก็แปลได้ดีนะครับสุดยอดมากเลย สุดยอดมากสุดยอดมากขอบคุณมากเลยครับคุณนันเซียส นี่มาถึงตี 3 ตี 3:43ไม่เหลือไม่ปรากฏเปลวไฟจากหอคอย ทั้ง หอคอยเหนือหอระฆังทางใต้ของอาสนวิหารคาดว่าควบคุมเพลิงได้แล้วแต่ใน โถงอาสนวิหารยังมีเปลวไฟลุกโชนอยู่นี่ครับ นี่ฮะ3 ชั่วโมงที่แล้วครับภาพที่เป็นไปหลังจากอาสนวิหาร Notre-Dame มอดลงโดยที่โครงหินไม่หล่นลงมา ทั้งเสาซุ้มแบบโกธิกนั่นคือโครงสร้างยังอยู่แต่รับความเสียหายหนักส่วนโครงสร้างไม้ เสียหายทั้งหมด ในกรณีร้ายแรงไฟควบคุมไม่ได้ Notre-Dame อาจถล่มลงมา โอ้โหไฟครับ2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับหน่วยดับเพลิงกรุงปารีสรายงานว่าสามารถจำกัด ไฟ วงไฟใน Notre-Dame ได้ และเชื่อว่าอาสนวิหารแห่งสำคัญของโลกจะไม่ถล่มลงมาทลายโดยสมบูรณ์พร้อมกันนี้มีนักดับเพลิงเจ็บ1รายครับ2 ชั่วโมงที่แล้วครับ2 ชั่วโมงที่แล้วหน่วยดับเพลิงกรุงปารีสความมั่นใจว่าสามารถรักษาโครงสร้างหลักทั้งเสา โครงหินไว้ได้นะครับจะไม่ถล่มลงมาทั้งหมดครับก็ขอบคุณ Twitter ท่านนี้นะครับ คุณนันเซียส ขอบคุณมากๆเลยครับ โอเคอยู่แมนฮัตตันนิวยอร์กครับ ได้แปลข่าวในครั้งนี้ด้วย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับความเสียใจกับชาวฝรั่งเศสและคนทั้งโลกนะครับ ที่ วิหาร Notre-Dame ถูกไฟไหม้แต่เชื่อว่าจะได้มีการบูรณะครับ เพราะว่าเคยเห็นประวัติศาสตร์ใน อาคารประวัติศาสตร์ ในยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตหรือว่าโปแลนด์เนี่ยถูกระเบิดถล่ม ในสงครามโลกครั้งที่2ก็บูรณะกลับมาได้ครับ ก็ขอไว้อาลัยและขอแสดงความเสียใจกับชาวปารีสด้วยแต่เชื่อว่าจะบูรณะกลับมาได้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษ สวัสดีครับ